สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไก่ชนวิ่งขึ้นเมรุงานศพเจ้าของแสดงอาการทำคนทั้งงานอึ้งก่อนร้องไห้ระงมกลายเป็นคลิปไวรัลที่มีชาวเน็ตแห่เข้าชมคลิปยอดวิวพุ่งกว่า สามจุดหก ล้านครั้งเพราะเป็นเรื่องราวสะเทือนใจญาติอย่างมากเมื่อพี่ชายโพสต์คลิปไก่ชนวิ่งขึ้นเมรุส่งวิญญาณเจ้าของซึ่งเป็นน้องชายของผู้โพสต์ทำคนทั้งงานอึ้งกับภาพที่เห็นรู้สึกเลยว่าไก่ชนตัวนี้รักเจ้าของมากโดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปในงานฌาปนกิจน้องชายของเขาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนวัวขณะที่กำลังจะเผาร่างน้องนั้นไก่ชนที่น้องเลี้ยงไว้และรักมากได้วิ่งขึ้นมาบนเมรุหยุดอยู่ที่ประตูเตาเผาและเริ่มกระพือปีกขันร้องเรียกเจ้าของอยู่บริเวณหน้าประตูเตาเผาภาพที่เห็นทำเอาคนทั้งงานสะเทือนใจมากพี่ชายบอกไก่ชนตัวนี้รักน้องมากจริงๆเขาโพสต์คลิปพร้อมข้อความว่าไก่ชนตัวที่น้องชายพี่รักมากวันนี้ได้รู้แล้วว่ามันก็รักน้องมากมันมาส่งน้องแล้วนะมันขึ้นบันไดเมรุมาเองเลยหลับให้สบายน้องชายพี่ด้านชาวเน็ตได้ดูคลิปต่างเข้ามาคอมเมนต์คลิปสุดบีบหัวใจนี้บอกเลยครับไก่พันธุ์นี้ดุและรู้ความห่วงของรักรักเจ้าของมากพ่อผมเลี้ยงอยู่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสัตว์มันรู้สาหมดแหละความผูกพันความรักความเมตตาเขารับรู้ได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไก่คงขันให้รู้ว่าไก่มาส่งพี่เขาแล้วดูแล้วขนลุกขึ้นมาเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไก่เราเลี้ยงจนผูกพันเราตื่นสายก็ขันปลุกข้างที่นอนน้องไก่คงขันปลุกเจ้าของคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไก่มันรักเจ้าของเรารักมันมันรักเราแหละครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหมือนน้องพยายามขันเพื่อปลุกเจ้าของน้องคงไม่รู้ว่าเจ้าของจากไปแล้วน้องคงคิดว่าเจ้าของหลับถ้าขันเจ้าของก็คงจะตื่นขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ